เจ้าภาพจงเจริญค่ะ ขอบคุณสามี <laughs> วันนี้ไปสายมีสามีจ่ายทุกอย่าง ปกติก็คือ ถ้าเป็นของใช้ส่วนตัวของพลอยพลอยจะซื้อเองนะคะ ก็คือไม่ให้สามีซื้อเลย แต่ว่า มา ไปทีวีกิจไปห้างสรรพสินค้ามา เปิดช่องมาแบบสดใสหลังจากที่หายกันไปนานมาก วันนี้พลอยกลับมาแล้วค่ะพลอย and J come back
กลับมาแล้วจ้า หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ จากช่อง YouTube เพราะว่ามัวแต่ไปทะเลเถไลนะคะ แถวๆอยู่แอปฟ้านะคะ นี่นะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากมาอัปเดตใน YouTube ค่ะ มีไผคิดฮอดพลอยบ่ยกมือขึ้นแน่ <laughs> ก็บ่ได้อัปเดตมาโดนค่ะ ประมาณสี่ห้ามื้อกะว่าจะหายไปสักเดือนสองเดือนนี่ละพี่ๆค่ะ ไปหาพักจอกพักใจนะคะ เออ แต่ก็อ้าวอดบ่ได้ก็ได้มาเฮ็ดคลิป YouTube นะคะ เพราะว่ามันว่างซะเหลือเกินค่ะ หลังจากที่เคลียร์งานทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ก็เลยอ่ะเอาหน่อยละกันมาอัดวิดีโอซะหน่อยนะคะ ก็เลยกลับมาค่ะ อันนี้ก็คือกลับมาจากช้อปปิ้งได้ค่ะพี่ๆค่ะ ก็ได้ของมานุ่งตุ้งแนงอีหยังมาดูอุ้ยหลากหลายค่ะก็บ่ได้ออกบ้านโดนนะคะ ก็คือว่ามัวแต่รอรับพัสดุอยู่ที่บ้านของมาส่ง เพราะว่าจะมีลูกค้าเข้ามาเร็วๆนี้ค่ะ บุรีรัมย์มาราธอน หลังจากรับลูกค้าเสร็จก็จะไปที่แบงคอกนะคะ ไปยื่นวีซ่าเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็จะไปที่ภูเก็ต โอ้ย พี่ๆค่ะสลัมมาปิแถโอ้ย เมื่อยค่ะ ปัญหาร้อยแปดนะคะ หนึ่งวันพันกว่าเรื่องไม่เกินจริงค่ะ <laughs> บางครั้งชีวิตก็วุ่นวายไพ่กระเป๋าค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สีสันชีวิตดี ถ้ามันไม่วุ่นวายภายกระเป๋ามันก็คงไม่เรียกว่าชีวิตนะคะ เพราะคุณพี่ๆทุกๆคนค่ะ ที่ยังมีคนที่ยังรอติดตามพลอยแล้วก็ยังชอบในผลงานของพลอยทุกผลงานขอบพระคุณอีหลีค่ะพี่ๆค่ะ คนที่ติดตามพลอยก็คือติดตามกันเหนียวแน่นอีหลีเนาะค่ะเนาะพี่ๆบางคนเพิ่นก็น่าฮักน่าฮัก ติดตามพลอยในแอปแดงไม่พอไปติดตามพลอยในบ้านฟ้าอีก Facebook อีกอุ้ยขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่ๆค่ะบ่มีหยังสิให้เลยแต่ว่านั่นล่ะค่ะก็มีแต่คำว่าขอบคุณนะคะพี่ๆขอบพระคุณจริงๆค่ะแรกนะคะก็กะว่าสิไปอัน reset เจ้าของประมาณสักเดือนสองเดือนนะคะบ่ได้อกหักเด้พี่ๆค่ะ แต่ว่าเมื่อยกับงานค่ะเฮ็ดงานหลายก็เมื่อยจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ คนมันสิรวยสาธุให้รวยแน่นะ <laughs> เฮ็ดงานเป็นตารวยแต่ก็บ่รวยจักเทื่อนะคะบ่ได้อยากเป็นมหาเศรษฐีดอกค่ะพี่ๆค่ะ ขอแต่ว่ามีแต่พออยู่พอกินก็เพียงพอแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยเฮ็ดงานหลายค่ะเฮ็ดงานหลายจนแบบว่า active ตัวเองจนไม่มีความสมดุลในชีวิตนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าเออเฮาก็ต้องมีความปล่อยวางบ้างนะคะ อย่าไปเฮ็ดงานหลายโพดเฮ็ดงานหลายหนักก็บ่ดีนะคะ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะพี่ๆค่ะ นี่แหละค่ะก็เลยหลบหลีกเจ้าของนะคะบ่ได้อัปเดตอัน YouTube เลยค่ะ เพราะว่ามัวแต่ไปแบบว่า relax สมอง relax หยังเมื่อยค่ะพี่ๆค่ะอยากพักบ้างนะคะ บางเทื่อเฮาก็รู้สึกว่าเอ้ยมึงทำงานหนักไปหรือเปล่าวะเพื่อนบอกว่ามึงเป็นหนี้สิบล้านบ่เฮ็ดงานหยังขนาดนั้นโพสต์อิหยังขนาดนั้นนะคะ อันตื่นเช้ามานะคะ คิด create นั่นนู่นนี่บ่ได้เป็นหนี้สิบล้านค่ะ แต่ว่า อยากมั่งอยากมีนี่แหละค่ะ แต่ลืมไปว่าอุ๊ยเราต้องพักผ่อนบ้างนะคะ อย่าไปทำงานหักโหมนี่แหละอึ้งโอ้ยแต่ว่าเฮ็ดงานเป็นตารวยอีหลีแต่ว่าบ่รวยเนาะค่ะเนาะค่อยงึด <laughs> นี่แหละจ้าเขาบอกว่าคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ สองพันยี่สิบหก นี่ก็เดินหน้าสวยๆนะคะบ่ต้องไปเร่งรีบอีหยังมากกับชีวิตปล่อยจอยไปเลยค่ะเออนี่แหละพี่ๆค่ะเอาเสร็จแล้วเข้ามาในห้องค่ะก็สั่งของหยังมาเยอะแยะมากมายอันนี้สิสั่งมาใส่ให้ลูกค้าเด้อค่ะพี่ๆค่ะ ก็เป็นที่ไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็สั่งกระเป๋าแบบนี้มาให้มันน่ารักกุกกิก เพื่อที่จะเอาไปวางไว้ตามห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะได้หยิบใช้ง่าย ๆ แล้วก็เป็นกระเป๋านะคะ แบบนี้ทำเหมือนในโรงแรมอะค่ะ สมมุติว่าเราไปพักตรงนั้นตรงนี้มาเราก็เก็บเกี่ยวอะไรที่มันเป็น trick เล็กๆ น่ารักน่ารักมา เราก็เก็บแล้วก็มาใช้ที่บ้านของเราเองนะคะ เดี๋ยวลูกค้าก็สิเข้ามาแล้วค่ะพี่ๆค่ะก็เลยต้องสั่งของมาจักหน่อย ช่วงนี้ของก็พยายามที่จะทยอยมานะคะ พวกกระจกนะคะ สั่งมากระจกจะไปติดชั้นบนเหมือนกันนะคะ พี่ๆค่ะ นี่แหละจ้ะก็สิเป็นประมาณนี้ละอ่อนอวยนะคะก็เนื่องจากหลายสิ่งหลายอย่างก็เลยบ่ได้มาอัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะก็มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสอ้าวเอาซะหน่อยละกันในเมื่อว่างแล้วก็มาอัปเดต มีไผคิดฮอดพลอยบ่น้อถ้าคิดฮอดก็คอมเมนต์กันมาแหน่เด้อบ่ได้อัปเดตสี่ห้าหกมื้อก็คือจั่งอั่นสี่ห้าหกปีเนาะเออ <laughs> เวอร์ไปละ <laughs> เอาอีหลีเด้พี่ๆครับ คนมันเคยเฮ็ดงาน คนมันเคยอัปเดตแต่ละมื้อแต่ละ day ว่าเอ้ยเฮ็ดเฮาเฮ็ดหยังนั่นแหน่นั่นแหน่แต่ว่าพอเฮาหายไปมันก็รู้สึกว่า เออเฮาต้องเฮาคิดฮอดงานที่เฮาเฮ็ดแหมพี่ๆค่ะ มันก็เลยมีความรู้สึกนั้นขึ้นมานะคะ พี่ๆค่ะ แต่ก็ดีค่ะ กลับไปชาร์จพลังงานให้ตัวเองแล้วก็ค่อยกลับมาทำงานใหม่นะคะ
นี้ ตัวนี้ไม่เคยเห็น ตัวนี้มีอายแชโดว์กับมี blush นะคะ เดี๋ยวดูกันว่ามันเป็นยังไง โอ้ย อืม เฮ้ยสีสวยอะ สีสวยมาก เหมาะกับโทนแบบ อันนี้ได้ สีสวย แล้วก็ อันนี้กระจกน่ารักมากเลยพี่ๆ เดี๋ยวแกะออก ปุ๊บ กระจก <laughs> มันน่ารักก็เลยซื้อมา ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ อันนี้เป็นมาร์ค มาร์คหน้านะคะ แผ่นละเก้าบาทก็เลยซื้อมามันถูกมาก อันนี้ถูกมากอะ่ะ เก้าบาท เหมือนแบรนด์กับอันนี้ แบรนด์เดียวกันนะคะ แบรนด์เดียวกัน หวี แล้วก็ไอตัว Hair Curve ตัวนี้ อ่ะเออ ตัวนี้ก็น่าใช้อยู่ Hair Curve นะคะ เออ น่าใช้นะ เอากล่องออกเลย นี่ค่ะ Hair Curve ปกติก็จะ ติดติดไป ไม่เอา เรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นที่ใส่ ตัวนี้มัน หกสิบ มิลลิลิตร หกสิบ มิลลิลิตร ก็สามารถแพ็คได้นะคะ จะเป็นพวกโลชงโลชั่นอะไรเงี้ยก็สามารถแพ็คได้เลยนะคะ ตัวนี้ดีมาก ดี ชอบตัวนี้ โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะที่พลอยมา inbox ให้พี่ๆได้เห็นกัน แล้วก็จะพยายามโพสต์เรื่อยๆนะคะ ว่ายังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังติดตามเราเสมอมานะคะ แม้ว่าบางครั้งเราจะโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้างอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยังติดตามเราสองคนนะคะ ยังไงก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ